เฮ้ยสวัสดีทุกคน ว้าวว้าวว้าวดูสิของเล่นพี่แม็กเยอะแยะเลย โน่นโน่นดูรถดำขี่กันอยู่นู่นก็มี <laughs> เยอะไม่เยอะ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่มีแค่นี้ วันนี้มีของใหม่จะมาโชว์อีกด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าอ้าวเจ้าแมคโครเอามาเอามาลากมาเลย นี่อึบอึบโอ้ยล้อฟรีเลยทีเดียว แสดงว่าหนักมาก อึบอึบโอ้โหดูสิ เชือกตึงเดะเลย โอ้โอ้โห ดูสิกล่องเบ้อเร่อเลย จอดจอด นี่ ดูสิเด็กๆ หน้ากล่องมันจะมีรถดำกับรถเครนนะ แต่มันจะเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวแกะเชือกดูก่อน ไหนดูสิ หันมาดูสิ
ว้าว
ว้าว นี่มีรีโมทด้วย มันเป็นรถดำบังคับ แจ๋วแจ๋วไหนแกะดูข้างในดีกว่า นี่ แกะดู เอาออกมาดูมันจะเจ๋งสักแค่ไหน นี่รถของจริงก็จะเป็นประมาณนี้นะเด็ก นี่เขาใช้ขนดินมาถมที่นะ เวลาจะสร้างบ้านสร้างถนนเขาก็จะใช้รถดำเนี่ยขนดินมาแล้วมาถมที่ให้มันสูงๆนะเด็กๆนะ นี่ดูสิขนดินมาแล้วยกดำไปเลยว้าไหนดูสิถ้าเป็นของเล่นรถบังคับแล้วมันจะเจ๋งสักแค่ไหน นี่ว้าใส่กล่องโฟมแพ็คมาอย่างดีเลย แกะดูสิอึบอึบอึบโอ้แน่นมากเลยเด็กๆ นี่เอารีโมทออกมาด้วย ว้าว โอ้โห รีโมทปุ่มเยอะแยะหมดเลย ปุ่มอะไรบ้างเนี่ย นี่ ไหนดูสิ ดูตัวรถสิ มันต้องมีปุ่มเปิดปิดไฟนะเด็กๆ ดูสิ อยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ นี่เปิดไฟอ๋อมีไฟกระพริบด้วย โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะ ไหนไหน ไหนดูสิ ไหนลองเล่นดูสิ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างอ่ะรีโมทก็ปุ่มเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะกดปุ่มไหนก่อน อ่ะอ่ะลองกดปุ่มนี้ก่อนดีกว่า นี่ เป็นปุ่มเปิดปิดนะเด็กๆ นี่ เปิดให้รีโมทมันเชื่อมสัญญาณกันนะ ว้าว มีเสียงเครื่องยนต์ด้วย แจ๋วแจ๋วกดอีกที นี่ อีกที นี่มีหลายเสียงด้วยเด็กๆว้า สุดยอด อ่ะปิดไว้ก่อน อ่ะปุ่มต่อไป อันนี้เดินหน้า อันนี้ถอยหลัง นี่เดินหน้าถอยหลังตรงนี้อันนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดูที่ล้อนะเด็กๆนะนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ปุ่มต่อไปปุ่มต่อไป นี่ปุ่มอะไร หนึ่ง อ๋ออันนี้ปุ่มยกดัมนี่เห็นไหมเด็กๆโอ้ ยกดัมได้ด้วย อ๋ออันนี้คือปุ่มเอาดัมลงเอากระบะลงว้า แจ๋วแจ๋วสุดยอดเลย แต่ปุ่มนี้กดไม่ได้นะเด็กๆถ้ากดปุ๊บนี่นะมันวิ่งปลื้ดเลยนะต้องมีที่กว้างๆเพราะว่าเป็นปุ่มสาธิตเนาะ ว้า เจ๋งเจ๋งสุดยอด อ่ะ นี่รถดำบังคับสมาชิกใหม่นะ นี่เป็นของเล่นใหม่ของพี่แม็กนะเอามาให้รู้จักวันนี้นะอ้าวอ้าวเจ้าแม็กโคยุ่งละยุ่งละนี่นี่ แม่มีการหยอกล้อนี่หยอกล้อเพื่อนใหม่ นี่ ตะคิดหน่อยดูเจ้าแมคโครสิ นี่ นี่ นี่เจ้าแมคโครนี่ยุ่งจริงๆเลย นี่ซุกซน นี่ทำอะไรอีกจะทำอะไรอีก ฮะทำอะไรอีก โอ้ย นี่โจรชนนี่โอ้ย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 เกี้ยวเกี้ยว ดูสิดูเขาต้อนรับน้องใหม่สินี่นี่ดูต้อนรับ นี่ดูวิธีต้อนรับเพื่อนใหม่ของเจ้าแมคโคร เอาละเด็กๆสำหรับวันนี้พี่แม็กจะขอตัวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสุดท้ายนี้พี่แม็กก็ขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ และตั้งใจเรียนเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ